คันหัวไม่ไหวหูรังแคอะออกมาเป็นผงๆเลยอะ ผมก็ร่วง นี่คือหวีที่แบบ ผมติดแบบ เอ้ย กวาดบ้านที ผมเต็มบ้าน กวาดเช้ากวาดเย็นก็เจอแต่ผม
จบทุกปัญหาด้วยKannapatเซตนี้เลยค่ะ เริ่มจากแชมพู ลดผมร่วง เร่งผมยาว บำรุงหนังศีรษะ ลดรังแค ตามต่อด้วยครีมนวดผม นวดทิ้งไว้ สาม นาที จัดการผมแห้งแตกปลาย ไร้น้ำหนักได้ดีเลยค่ะ ชอบแบรนด์นี้ตรงที่ไม่มีสารเคมี ซิลิโคน พาราเบน สารแต่งสี และกลูเตน ตามต่อด้วยโทนิกเลยค่ะ ฉีดวนไปเลย เวลาฉีดเนี่ยจะรู้สึกเย็นๆสบายหัวนะคะ ปลูกผมให้ดกดำ ดักผมร่วง และเส้นผมแข็งแรงขึ้นใน สิบสี่ วันค่ะ เซ็ตผมสุขภาพดี ท้าลอง